เขาไม่ให้คนนอกเข้าไปแถวนั้นเลยเหรอ
วันก่อนยังเข้าได้เลย
นะ
ไม่เราไม่ได้เข้าไปถึงนั้นหรอกแต่ว่าเขา
มันยกเป็นนักเรียน อ้าวใบหาย
เออแล้วถ้าแบบเป็นแบบดูเป็น
ใบหายจากจอ
ถ้าออฟฟิศไบค์เป็นอย่างนี้ก็ดีแล้วไปนั่งรอ เวลาไปนั่งรอไบค์อะถ้าออฟฟิศไบค์เป็นแบบนี้ก็ดีนะมันสบายดีมันกว้าง
ไม่ได้เข้าหน้าตึกเลยนะ
อ๋อแบบนี้เหรอ เดี๋ยวเขาก็ย้ายที่แล้วนี่
ย้ายไปไหน
จริงเหรอ
ไม่รู้
ไม่ดีใจเลย
ไม่แต่ย้ายไปไหน
อย่าเลย
ถ้าแบบได้อย่างทูพัฒนาการยังดีกว่าตั้งเยอะ
ไร
รถอย่าติดเลยอ่ะ
โอ้ยไม่เอาพัฒนาการมันไกล
ก็บอกว่าไปทางนั้นไม่ใช่เหรอฝั่งบ้านไหน การวิชา
โอ้นี่แล้วใหญ่เลยพี่น้อย
ขอให้มันมีที่จอดรถ
สั้นไหม สั้นไหมถึงจ้องได้ขนาดนั้น
ถ้าย้ายขอย้ายไกลกว่าเดิม
ถ่ายไงให้มันชัดอะพี่สุ
ให้ใกล้กว่าเดิม
ย้ายไปไหนอ๋อ
แล้วถ้าย้ายไปทูพัฒนาการอ่ะมันดีออก
ถ่ายมันชอบเบลอร์อะ
ก็ดี
ให้โฟกัสก่อนเหรอ
แป๊บเดียวนี่
เออลงด่วน
อยู่พัฒนาการ
ก่อนใช่
ให้มัน
ทูพัท
ให้มันจับก่อนแล้วค่อยนี่เหรอ
ก็อันเดิม
โอ้โหตาลอยมาเชียว
มันมีอีกอันที่เป็นไปได้นะตรง
อะไรเลสเพย์เหรอ
ทูแจ้งวัฒนะ ว่า โอ้
แล้วตอนมาหาไอ้ตอนไปทูพัฒนาการอ่ะบอกเขาว่าไง
อ๋อ
พัฒนาการ 34
มารายการ True4U ค่ะ
ไม่ใช่
มารายการ True4U ค่ะ
อ๋อต้องให้กล่องสี่เหลี่ยมนี่มันจ้องหน้านี่หว่า
เขาก็ดูว่าเป็นพวกคนในรายการอ่ะ
เอาเหรอเหรอ
มาอัดรายการแล้วอย่างนั้นจะได้ใบเหลืองไม่ต้องใช้
ได้ใบเหลือง
แล้วอย่างนี้ต้องจ่ายไหม
ได้กี่ใบอะได้ใบเหลืองกี่ใบอะ
จริงเหรอได้ใบเหลืองเลยเหรอ
เออตอนหลังพี่ฉลาดแล้วไงพี่บอกว่ามาอัดรายการค่ะ
ตลกว่ะ
ได้ใบเหลืองกี่ใบอะ
เราใบได้สีอะไร
ใบเหลืองสองใบก็ได้ใบแดง
ฮะ เหลือง
ใบได้สีอะไรเหลือง ระบังบอกนะ
พี่เอก็ติดใจรปภ
เกียร์กับตีเขาได้ก็มึงไม่ว่า
คนเกียรติศักดิ์วะ
คนไหนวะ
คนเกียรติศักดิ์หัวเกรียนหน่อยอะ
คุณกิติศักดิ์
มือ
ซื้อหนมให้เขาบ่อยๆเขาก็ให้ใบเหลือง
ในบล็อก
อ่ะขอโทษขอโทษขอโทษ
เอออยู่ในบล็อกแจก
พี่ยังหนุ่มๆหน่อยแล้วหัวเกรียน
เขาจะฝึกการถ่ายรูปไหนพี่สุกำลังเมามันไง
อ๋อ
พี่เอเขาติดใจคนนั้นอ่ะเขาไปหาคนนั้นนะ
อะไรวะ
พอดีจะโลภมาก
ไม่ได้ไปหาใบ
เขาใจดีคนนี้
อึบอึบอึบ เบอร์
ยามใจดีหมดเลยนะ
เบอร์อะ
รปภ
ไปอยาก
รปภ
เออรปภ
ไม่อยากเป็น
เออพอทู39เพราะมันเย็นดี
รปภที่ครู
อ๋อมันต้องให้เขียวๆก่อนค่อยกดใช่ไหม
ได้แรงมันกดดัน
เมื่อไหร่มันจะเขียวๆเนี่ย เขียวดิเขียวดิเขียว เอ๊ะ ได้ปะเนี่ย
อ้าวต้องพี่สุไปไหนแล้ววะ
เข้าไป
เพราะคิดอะไรอยู่ ให้ออกมาเพราะคิดอะไรอยู่
ขอตามไม่ทันแน่เลย
คิดว่าน้องไปรถตู้เร็วเราขับรถตู้ไปส่งปะ
จากพี่เอ
เออนั่งมาเยอะละ
ไปนั่งก็ได้นะไปนั่งเลยมันเป็นที่นั่งอย่างเงี้ย
ไหนวะ
พี่นัททิวยังไม่มา
จับปะพี่สุ
รายการ
ยังจับไหม
น้องเข้าทุ่มครึ่ง
ท้ายรายการอ่ะ เพราะว่ามัน ถึง2 ทุ่มในรายการเนี้ย
แต่รายการเมื่อกี้ไบร์ทพูดเยอะนะ
ทำไมต้องพูดเยอะด้วยเดี๋ยวมาถามอีก
ถ้าพูดไม่เยอะเขาก็นึกว่าไม่ต้องมาก็ได้ดิ
ได้ปะ
พี่สุดาย
เอ้าทำไมพี่สุถ่ายได้อะ อะไรวะ
เดี๋ยวตกหรอก
ขนาดนิ่งก็ยังเบลอเลย
มีเรื่องจะ
วอนพี่ไก่ถ่ายเบลอหมดเลยอะ
อ๋อเดี๋ยวส่งให้ไว้ก่อนแล้วให้ค่อยเปิดแล้วค่อยบอก แล้วพี่ขออย่าเพิ่งหนี ขอเข้าได้เลย
พี่ไก่
ต่อหนึ่งคน
ก็ทำมาแล้วอ่ะ
นั่งนับ
พี่ขอไปครึ่งนึงแล้ว
ไก่จะได้เหรอ
ไม่ก็ยื่นไปเร็วเดี๋ยวพี่ถ่ายซ้อน
อะไรอ่ะ30ป่ะ
โอ้ได้เยอะ
เช็คด้วยเบอร์หรือเปล่า
โอ๊ยทำไมมัน
ใครตีเขาเนี่ย
สามรูปกำลังดีนะ
หน้าไม่ซ้ำเลยเนาะ
แต่ไบร์ทจะไม่ลอง30ดู
แต่สามรูปของไบร์ทซ้ำ
ไปเอง
เอ๊ะครับ ใกล้ๆน้องนิดนึงนะ
ไป
พี่ไบร์ท
เฮ้ยไม่ใช่พี่ว่า
เคยเห็นบ้านจี้ป่ะคะ
เคยเห็นค่ะ
วางรถ
ที่ไอ้แกล้ง
ลงมาแจ้งใหม่
เจอกันจ้า
เราตรงนี้นะไบร์ท
จะมาโบกไม้โบกมือ
ทำไมนะเฮ้ย เอาปะวะ
ขอยอม